ร้อยหนหรือพันหน ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป อุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า จะขอสมาทานเอา ซึ่งพระกรรมฐาน ขอให้สมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดขึ้น ในขันธสันดาน ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติไว้ ที่รูปนามปัจจุบัน เพื่อเห็นรูปนาม เป็นทุกขัง เป็นอนิจจัง เป็นอนัตตา เพื่อให้เบื่อหน่าย เพื่อคลายความกำหนัด เพื่อให้เห็นแจ้ง ซึ่งมรรคผล นิพพาน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่างแหงนหน้าตั้งตัวให้ตรง ตั้งตัวให้ตรงอย่างแหงนหน้า นิ่ง พิจารณาลมหายใจเข้าออก ไม่คิดไปข้างหน้าไม่คิดไปทางหลัง ไม่คิดไปถึงอดีตไม่คิดไปถึงอนาคต ให้คิดอยู่ในปัจจุบันให้ได้ ทำจิตให้ว่าง ทำใจให้ว่างทำใจให้สงบ ให้ปราศจากสิ่งมัวหมองทั้งปวง ทำให้ว่างให้ได้อย่าเอาเรื่องต่างๆเข้ามาคิดในจิตในใจ ทำจิตให้ว่าง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงกล่าวไว้ว่าการทำสมาธิการฝึกสมาธินั้นเพียงช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ถ้าเรา ทำฌานสมาบัติให้เกิดได้แป๊บเดียวเราก็จะเห็นดวงธรรมดวงปัญญา ดวงธรรมดวงปัญญานั้นอยู่ที่เราเป็นผู้พิจารณาแบบสัมมาทิฏฐิ ถ้าเราไม่มองเห็นอะไรเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้ว เราก็สามารถที่จะเกิดดวงตาเห็นธรรมได้อย่างฉับพลัน ดังนั้นในช่วงระยะช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเนี่ยคือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของผู้ปฏิบัติสมาธิวิปัสสนา ถ้าเราทำได้ทำบ่อยๆทำเนืองๆ เราก็จะเป็นผู้รอบรู้ในกองสังขาร ในการเวียนว่ายตายเกิดของวัฏจักร ว่าการเกิดนั้นเกิดมาแล้วมีแต่ความทุกข์ ต้องดิ้นรนขวนขวายทำมาหากินตั้งแต่เช้าจรดเย็น เรายังไม่ได้รับภาระตรงนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่าความทุกข์ของพ่อแม่เป็นอย่างไรดังนั้นการฝึกสมาธิเราก็จะได้ฝึกให้ตัวเองนะรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้นะจักกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดาต่อครูอาจารย์ ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ขอให้นักเรียนตั้งใจจริงๆพิจารณาลมหายใจเข้าออกพิจารณาพุทหายใจเข้าโทหายใจออก พุทหายใจเข้าโทหายใจออกช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง พุท โธ นะ พุทโธ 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 พิจารณาไปเรื่อยๆนะ ทำจิตให้สงบ ช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงแห่งบุญแห่งกุศลที่สุด ค่อยๆลืมตาทีละนิด กลับมาสภาพเดิม แผ่เมตตา อิมินาสการเรนะ ด้วยเดชะ ผลบุญแห่งข้าพเจ้า ได้ปฏิบัติ สมาธิ วิปัสสนา กรรมฐาน และสวดมนต์ เดินจงกรม ในวันนี้ ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนกุศล ผลบุญทั้งหลายเหล่านี้ แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตุพระองค์ มารดา บิดา ปู่ย่า ตายาย วิญญาณเร่ร่อน วิญญาณพเนจร วิญญาณไร้ญาติขาดมิตร วิญญาณที่เสียชีวิตโดยอุบัติเหตุ และวิญญาณสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย รวมไปถึง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ผู้มีพระคุณ ญาติกา ครูปัชฌาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร พระภูมิเจ้าที่ แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพธิ์ศพ พระพิรุณ พระยายมราช นายนินิบาต ทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริพุทธมหามาตย์ จันจาตุมหาราชิกา เบื้องบน จนถึงที่สุด รามา เบื้องต่ำ ตั้งแต่อเวจี ขึ้นมาจนถึงมนุษย์โลก โดยรอบ สุดขอบจักรวาล อนันตจักรวาล คุณพระศรีรัตนตรัย และเทพยดาทั้งหลาย ตลอดทั้งอินทร์พรหม ยมยักษ์ คนทัน นาคา ท่านทั้งหลาย ที่ต้องทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลาย ที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้า ที่ได้อุทิศให้ไปนี้ จงเป็นอุปนิสัย ปัจจัย ให้เข้าถึงพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด พุทธังอนันตัง ธัมมังจักรวรัง สังฆังนิพพานัง ปัจจโยโหตุ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จะได้มีเวร เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้สุขกายสุขใจ สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ขอความสุขกาย สบายใจ จงบังเกิดมี
วันเกิด
แก่ท่านทั้งหลายด้วยเถิด
แก่ท่านทั้งหลายด้วยเถิด
อาหังสุขิโตโหมิ นิดุโขโหมิ อเวโรโหมิ อปยาปโชโหมิ อนีโคโหมิ อโรโคโหมิ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ อรหังสัมมา กราบ สวากขาโต กราบ กราบ กราบขอบคุณพระอาจารย์ขอรับ
คุณพระอาจารย์เจ้าขา